Kiwi Life.
สวัสดีค่ะ พี่บีค่ะ พี่บีเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์แนะแนวการศึกษา ScholarGuide ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากหน่วยงานการศึกษาของสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาประเทศนิวซีแลนด์ หรือที่เรียกว่า Education New Zealand Recognized Agency ค่ะ ภูมิภาคที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของเกาะเหนือค่ะ และมีชื่อเรียกของภูมิภาคตามแม่น้ำสายหลักสองสายที่ไหลผ่าน ก็คือภูมิภาควังกานุยมานาวาตูค่ะ ชื่อวังกานุยเป็นชื่อของแม่น้ำทางทิศเหนือ และเป็นแม่น้ำเดินเรือที่ยาวที่สุดของเกาะเหนือ โดยคำว่าวังกานุยมาจากภาษาเมารี แปลว่าอ่าวหรือท่าเรือใหญ่ ในขณะที่ชื่อมานาวาตูเป็นชื่อของแม่น้ำที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทำให้เกิดที่ราบที่อุดมสมบูรณ์ขนาดใหญ่ค่ะ ด้วยสภาพภูมิประเทศนะคะที่มีความหลากหลาย จึงทำให้ภูมิภาคแห่งนี้นะคะมีทั้งเทือกเขา หุบเขาอันงดงาม ป่าอันอุดมสมบูรณ์ พื้นที่เพาะปลูก ที่ราบชายฝั่งทางด้านตะวันตก และชายหาดนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับการพักผ่อนและการใช้ชีวิตเป็นอย่างยิ่งค่ะ เมืองสำคัญในภูมิภาคนี้นะคะได้แก่ เมือง Palmerston North หรือที่เรียกสั้นๆแบบไม่เป็นทางการว่าปามี่ เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ มีประชากรประมาณ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย คน ตั้งอยู่ห่างจากโอ๊กแลนด์ โดยเดินทางด้วยรถยนต์ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง Palmerston North เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะคะในฐานะเมืองนักเรียน เนื่องจากว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดกำลังศึกษาหรือทำงานในสถาบันการศึกษาค่ะ เมืองวังกานุยเป็นเมืองขนาดเล็กนะคะ มีประชากรเพียงประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย คน เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติ โดยในปี สองพันสิบ นะคะ วังกานุยได้รับรางวัลชุมชนนานาชาติที่มีความปลอดภัย และในปี สองพันสิบเก้า ได้รับการโหวตให้เป็นเมืองที่สวยงามที่สุดในนิวซีแลนด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมืองวังกานุยยังได้เข้าร่วมโครงการนำร่องของประเทศ โดยเป็นหนึ่งในเมืองที่พร้อมต้อนรับผู้อพยพ ผู้ลี้ภัย และนักเรียนต่างชาติเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชน จึงทำให้มั่นใจได้ว่า เมื่อนักเรียนต่างชาตินะคะเดินทางมาที่นี่ จะได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้คนในท้องถิ่นค่ะ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ภูมิภาคนี้จึงมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเอื้อประโยชน์สำหรับการศึกษา มีสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ ที่เหมาะสำหรับผู้เรียนทุกวัย และการเรียนรู้ในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันสอนภาษา โรงเรียนทั้งในระดับประถมและมัธยม อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของสถาบันในระดับอุดมศึกษาที่น่าสนใจได้แก่ New Zealand International Commercial Pilot Academy สถาบันฝึกสอนการบินที่มีประวัติอันยาวนาน และมีประสบการณ์สูงในการฝึกสอนการบินในระดับต่างๆ มีหลักสูตรที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกวัตถุประสงค์ของการเรียน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกบินส่วนตัว ไปจนถึงการบินเชิงพาณิชย์ เช่น การฝึกเพื่อเป็นครูสอนการบิน หรือเพื่อเป็นนักบินในธุรกิจสายการบิน เป็นต้น Universal College of Learning หนึ่งในสถาบันเทคโนโลยีและโพลิเทคนิคของรัฐบาล มีการเปิดสอนหลักสูตรมากกว่า หนึ่งร้อย สาขา โดยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะในสาขาวิศวกรรมประยุกต์ การค้า สุขภาพ วิทยาศาสตร์ และธุรกิจ ทั้งนี้มีนักเรียนต่างชาติศึกษาณสถาบันแห่งนี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน International Pacific College หรือ ไอ พี ยู เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษา ซึ่งมอบประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับมืออาชีพ ให้กับนักศึกษาในสาขาธุรกิจระหว่างประเทศ การตลาด การบริหารจัดการ การบัญชี ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม เป็นต้น มีการเปิดสอนตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรที่ได้รับการรับรองในระดับสากล และได้รับการรับรองจาก เอ็น แซด คิว เอ ปริญญาตรี และคุณวุฒิที่สูงกว่าปริญญาตรี นอกจากนี้เนื่องด้วยสถาบันมีพันธมิตรระดับโลกอย่าง International Pacific University ในญี่ปุ่น และ Foreign Trade University ในเวียดนาม จึงทำให้นักเรียนในสถาบันนะคะมีโอกาสที่จะเพิ่มพูนการเรียนรู้ เสริมสร้างประสบการณ์ และเปิดโลกทัศน์ ผ่านโครงการแลกเปลี่ยนเพื่อการศึกษาและการฝึกงาน Massey University หนึ่งในแปดมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศนิวซีแลนด์ ประกอบด้วย สาม วิทยาเขต ซึ่งตั้งอยู่ณเมืองสำคัญของประเทศคือ Palmerston North Auckland และ Wellington เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการวิจัย และการฝึกอบรมด้านการวิจัย ที่สถาบันแห่งนี้นะคะ มีการเรียนการสอนที่มุ่งเชื่อมโยงอุตสาหกรรมและธุรกิจ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ ดังตัวอย่างหลักสูตรการสอนและงานวิจัยในสาขาประยุกต์ต่างๆ ได้แก่ สัตวแพทย์ เทคโนโลยีอาหาร เทคโนโลยีวิศวกรรม การเกษตร การเงิน การตลาด และการบัญชี เป็นต้น ปัจจุบันนะคะ มีนักเรียนต่างชาติศึกษาณสถาบันแห่งนี้ประมาณ ห้าพัน คนค่ะ ขอขอบคุณ Discover Whanganui และ Central Economic Development Agency สำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเอื้อเฟื้อรูปสวยๆสำหรับประกอบวิดีโอในครั้งนี้นะคะ น้องๆสามารถกด subscribe นะคะ เพื่อติดตามและทำความรู้จักกับภูมิภาคต่างๆของประเทศนิวซีแลนด์ได้ทางช่องทางนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ